ธรรมชาติต้องใช้คำว่าหลากหลายนะ ธรรมชาติที่เป็นตัวเอง หรือจะลองเป็นใคร ก็ธรรมชาติ
Ooh, yeah.
เราเป็นธรรมชาติ
Your body is the earth.
แบบไหน ยังไง
Your mind is all the water.
ได้หมด
Your breath is in the wind. And your skin is all the color. Your soul is the sun and your heart is all the mother. Yourself is the
มหัศจรรย์เนอะธรรมชาติ
Be nature, be wonder.
ธรรมชาติที่ชอบเอาชนะ แต่พอล้มก็ธรรมชาติที่สุด เราจะร้อง จะโลกสวย จะรัก จะพัก จะเพี้ยน จะยิ้ม จะมีความสุขแบบไหนก็เป็นธรรมชาติในแบบของเรา เพราะเราคือธรรมชาติที่สวยงาม We are natural wonders. Purra น้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่พีเลือก